สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆเคยได้ยินเพลงนี้ของพี่ตั๊กแตนชลดาหรือเปล่าเพลงที่ชื่อว่า
คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
นี
เพล่งอะไรน้องๆที่รู้จักแค่ดองบังชิงจิ SJ แล้วก็บิ๊กแบงเหมือนน้องๆไหมเนี่ย
โจทย์รักของเราค่ะเกี่ยวข้องกับเพลงเพลงนี้นั่นก็คือคนที่ไม่ใช่แฟนทำหน้าที่แทนแฟนได้หรือว่าไม่ได้ค่ะ
คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ทำหน้าที่แทนแฟนนี่มันหมายความว่าอะไร พี่ไม่ขอตอบให้น้องๆเป็นคนตอบละกัน
อืม
เอาละครับเรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมดีกว่านะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
กล้านะ
ไม่
กล้าตั้งชื่อทีมนี้นะ
หน้าตาดีไม่แคร์สื่อเพราะว่าสื่อก็ไม่แคร์เหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามค่ะความสามารถเนี่ยเด็ดไม่เป็นรองใครอยู่แล้วแต่ต้องรอเชียร์พวกเขาแต่ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวขอหัวหน้าทีมนะคะขึ้นมาเลือกแผ่นป้ายแล้วก็แนะนำตัวด้านบนเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
เชิญเลย
น้องก้อยและน้องโบนัสนะคุณผู้ชมจะได้หัวข้ออะไรกันบ้างแผ่นป้ายอยู่ข้างหลังแล้วเชิญเปิดครับ
น้องก้อยรัชวินนะคะได้หัวข้อคนที่ไม่ใช่แฟนทำหน้าที่แทนแฟนไม่ได้ค่ะ ส่วนโบนัสนะคะคนที่ไม่ใช่แฟนเนี่ยทำหน้าที่แทนแฟนได้ด้วย
ครับ คุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วลุยกันเล
ไปลุยกันเลยค่ะ
ยมา
เปิดศึกโจทย์รักของเด็กเจ้าพระยาวิทยาคมอย่างนี้ ไม่รู้ว่าทีมไหนจะลอยลำหรือทีมไหนจะดำน้ำคงต้องลุ้นกันหลังระดมสมองแล้วนะครับ
หัวข้อของเราคืออะไรครับ
อ๋อไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ค่ะ
นะครับแล้วข้อแรกที่น้องก้อยคิดออกมาจากหัวตัวเองครับเซ็กครับ ช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง
ก็มันจะแสดงถึงความเป็นจริงเลยค่ะในชีวิตประจำวันคือ
ครับ
ถ้าเรื่องนี้มันจะใช้แทนไม่ได้ค่ะ
ใช่ หนักใจไหมคู่แข่งเราวันนี้
ไม่หนักใจเลยค่ะ
สบายๆนะ
ชิลๆมากค่ะออดออดค่ะ
นะอ่อนๆนี่สบายอยู่แล้วเอ้าน้องๆมาลุยกันต่อลุยกันต่อ
มีอะไรดีๆเด็ดๆไปสู้กับอีกทีมหนึ่งได้คะเนี่ย
มีแน่นอนค่ะ มีเยอะด้วยค่ะ เพราะของเราเนี่ยไม่แคร์สื่อไม่แคร์สื่ออยู่แล้วค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยค่ะกำลังหาแฟนอยู่เหมือนกันค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ออดออดเย้ ไปน้องก้อยนำทีม ถือป้ายเลย มันแน่ๆหยุดติ๊งติ๊งแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับกูรูรักกูรูเลิฟก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอเชิญ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหคุณหมอหัวข้อในวันนี้ค่ะไม่ใช่แฟนทำแทนแฟนได้หรือไม่ได้หนักใจไหมคะหัวข้อนี้
เดี๋ยวเราลองฟังเขาก่อนดีกว่า
ใครจะเริ่มก่อนครับยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงจบ จบโอเค
โอ้โห
ออนขึ้นก่อนขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
ในเวลาที่เรามีความทุกข์นะคะ หรือเรามีความสุขเนี่ย เรามีปัญหาอะไรสักอย่าง ถ้าเราไปปรึกษาเพื่อน ในบางคำตอบเพื่อนอาจจะให้ไม่ได้ค่ะ แต่แฟนนี่คือแฟนใกล้ชิดกับเราอยู่เสมอ สามารถที่ให้คำตอบเราได้เสมอค่ะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ก็คือ แฟนใช้ฟอฟัน และเพื่อนใช้พอพานค่ะ ความสัมพันธ์กันในการเป็นแฟนกันก็คือให้ความรักความเข้าใจกันได้ลึกซึ้งมากกว่าการเป็นเพื่อน
ขอร้องให้เพื่อนเฮ้ยทำการบ้านให้เราหน่อยสิ เพื่อนก็ทำให้แต่แน่นอนต้องมีค่าจ้างแต่ถ้าเป็นแฟนเราล่ะคะโอเคทำให้ฉันไม่ต้องการผลตอบแทนฉันขอแค่ให้เธอรักฉันก็พอแล้ว และอีกอันหนึ่งค่ะกำลังใจค่ะเพื่อนให้กำลังใจก็แค่นั้นแหละก็สู้ต่อไปสู้ต่อไปแต่พอแฟนให้กำลังใจเหรอพระเจ้าโลกนี้ช่างเป็นสีชมพูเหลือเกิน
เรื่องสุดท้ายจะบอกเลยว่า คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้เนี่ย เรื่องนี้เด็ดเลยครับ เรื่องเซ็กครับทำแทนไม่ได้ชัวร์ๆเลยครับ
ตอนนี้ค่ะมีอีกทีมหนึ่งที่รอออกมาวาดลวดลายโชว์ความสามารถบนเวทีนี้กันอยู่นะคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ถึงจะไม่ใช่แฟนกันแต่ก็ทำแทนกันได้ค่ะ อย่างกลุ่มออดออดเมื่อกี้พูดไปอะไรอ่ะแฟนไปที่ปรึกษาอย่างเดียวได้หรอไม่จริงเพื่อนก็เป็นได้ เป็นได้ดีกว่าแฟนด้วย บางครั้งนะคะกำลังใจเนี่ยจากเพื่อนๆเนี่ยโอ้ยปลอบใจปลอบโยนได้มากกว่าแฟน ปวดหัวตัวร้อนอุ้ยไม่รู้จะปรึกษาใครก็ปรึกษาเอนไม่ใช่แฟนค่ะ แฟนปรึกษาไม่ได้ทุกเรื่องนะคะกลุ่มออดออด แล้วอีกเวลาหนึ่งค่ะ เวลาใกล้จะตายมีปัญหา จมน้ำอยู่โทรบอกแฟนอยู่อเมริกามาช่วยหน่อยช่วยผายปอดให้หน่อยคนเป็นเพื่อนทำไม่ได้ คนไม่ใช่แฟนก็ทำได้ค่ะขอโทษนะคะ สวยไม่พอเพราะยังฉันสวยแล้วไม่แคร์สื่อ
ยอดเยี่ยมจริงๆหน้าตาอย่างนี้แฟนอยู่อเมริกาจริงเหรอเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
น่ารักมากนะครับ present เก่งทั้งสองทีมเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้จะไปคุยกับน้องที่บอกว่าเรื่องเซ็กเนี่ยไม่ใช่แฟนก็แทนกันได้ค่ะ ไม่ใช่แฟนเนี่ยแทนกันได้หรือว่าไม่ได้
ได้ค่ะ ความเป็นเพื่อนบางครั้งก็อาจจะว่ามีความรู้สึกดีๆเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนสนิทคนนึงเหมือนแบบเทียบเป็นกับแฟนได้ประมาณนี้
เหรอไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ทดแทนกันได้เหรอครับ
บางเวลาค่ะ
บางเวลา ไม่ใช่แฟนแทนกันไม่ได้จริงหรือไม่จริงในมุมมองของเรา
จริงค่ะ
จริง คือมันไม่สามารถทดแทนกันได้เหรอ
ก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันแทนกันไม่ได้เพราะว่าเราจะเดินไปไงเราสมมติหนูเป็นแฟนกับพี่ใช่ไหมคะ
พัชราเล่นมุกนี้พัชราถามพี่ก่อนบ้างไหม
สมมติว่าหนูไม่อยู่หนูไปปารีสถ่ายแบบพี่จะเดินออกไปหน้าปากซอยพี่น้องเราไปมีเพศสัมพันธ์กันเถอะพี่คิดว่าเขาจะยอมไหมคะ
มีอะไรที่แทนกันไม่ได้
ก็อย่างเช่นค่าตัวค่ะ
ค่า
คือแบบว่าหนูไปถ่ายแบบแล้วพี่จะเป็นคนได้ตังค์มันก็คงจะไม่ได้ค่ะ แล้วเลิกกันเลยดีกว่า เรื่องเงินค่ะ
ต้องมาขอความเห็นจากกูรูความรักของเราคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะนั่งมองเนี่ยเราต้องมองเหมือนการศึกษาของเรา ถ้าเกิดเรามีข้อสอบแบบอัตนัยครูออกโจทย์ปัญหาและน้องๆก็เขียนคำตอบด้วยเหตุด้วยผลด้วยอะไรต่างๆเพื่อให้ครูให้คะแนนใช่ไหมครับ นั้นทุกอย่างก็จะอยู่บนเหตุบนผลใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปรนัยล่ะจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวใช่ไหมครับแล้วถ้าเราเลือกข้อนั้นข้ออื่นเป็นไง ผิดหมดเลยมันก็จะกลายเป็นขาวกับดำไปใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเราเลือกข้อผิดเราก็ดันหาว่าคนถูกผิดไปด้วยใช่ไหมครับ ไอ้ขาวก็ดำเนี่ยอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะ เพราะในบางเรื่องเนี่ยเราจะต้องนั่งมองบางเรื่องนี่ต้องขาวก็ดำไปเลย เช่น ไปมีเซ็กคนอื่นยอมไหม ไปเดินเล่นกันนิดหน่อยยอมไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่ละอันเนี่ยนะครับน้องๆจะเห็นไหมครับว่ามันมีระดับความหนักความเบากันว่าบางอย่างเนี่ยพอยอมได้ บางอย่างเนี่ยยอมไม่ได้ สุดท้ายถ้าเกิดน้องอยากให้ทั้งสองอย่างทำไงรู้ไหมครับ อยากรู้ไหมครับ ก็เอาเพื่อนเป็นแฟนซะก็หมดเรื่องไปแล้ว ใช่ไหมครับ เป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนก็ได้เพราะอะไรครับเพราะถ้าเราเป็นคนรักกันเป็นแฟนและเป็นเพื่อนกันด้วยเนี่ยเราก็จะเข้าใจกันไว้ใจกันใช่ไหมครับช่วยเหลือกันใช่ไหมครับ นับถือกันใช่ไหมครับแล้วก็ให้อภัยกันก็แทนกันได้คำตอบก็คือว่า ยังไงก็ตามมันคงแทนกันไม่ได้หมดหรอกแต่ถ้าเกิดจะให้แทนให้ได้ก็เอาเพื่อนเป็นแฟนก็ดีแล้วกันเนาะ